4ล้อป้ายเขียว NLR130 ติดตั้งตัวกระบะเลสทั้งชิ้นเลย ตัวพื้นพวกนี้ นี่เป็นเลสทั้งชิ้นเลย การเชื่อมต่างๆนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับเชื่อมตัวกระบะเหล็กทั่วไปนะครับ ก็ต้องเป็นงานเชื่อมของเลสโดยเฉพาะเลย นี่พวกนี้ เปิดได้3ฝั่ง สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ วันนี้นะครับก็มีรถคันนี้เข้ามาแล้วก็เตรียมส่งมอบลูกค้าอีกหนึ่งคัน NLR130 4 ล้อป้ายเขียววิ่งแบบไม่ติดเวลานะครับสำหรับคันนี้ตัวกระบะนะครับ ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีกิจการเป็นเอาไปทุกบรรทุกของเย็นของเค็มนะครับ คุณสมบัติของตัวกระบะเลสตรงนี้ก็คือปลอดสนิมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจการต่อกระบะเป็นแบบนี้นะครับ กระบะเลสก็ยังไงก็โทรมาสอบถามพูดคุยกับเซลล์นบดูได้เลย4ล้อป้ายเขียว NLR130 ติดตั้งตัวกระบะเลสทั้งชิ้นเลย เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคัน นี่ ทุกชิ้นนะครับของตัวกระบะตัวนี้ก็จะเป็นสเตนเลสทั้งนั้นเลย ต้องปลอดสนิมนะครับ เพราะว่ากิจการของลูกค้าก็เป็นโรงน้ำแข็ง นี่ทุกชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกันมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับนี่ ตัวกระบะด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาเปิดโล่งเลย เพราะว่าเน้นการใช้งานแบบคล่องตัวจริงๆนะฮะไว้ว่าจะเปิดทางด้านซ้ายหรือขวาก็เลือกเปิดตามใจชอบเลย หรือว่าจะเปิดทั้ง3ฝั่ง นี่ทุกชิ้นเป็นเลสทั้งหมดเลย น้ำหนักจะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว คุณสมบัติของเลสก็คือจะไม่เป็นสนิมแล้วก็แต่ว่าแลกมากับน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเยอะกว่ากระบะเหล็กทั่วไป นี่ตัวพื้นพวกนี้ นี่เป็นเลสทั้งชิ้นเลย การเชื่อมต่างๆนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับเชื่อมตัวกระบะเหล็กทั่วไปนะครับ ก็ต้องเป็นงานเชื่อมของเลสโดยเฉพาะเลย นี่พวกนี้ เปิดได้3ฝั่ง เนี่ยนะครับสูง 60 เซนนะครับ ตัวแผงข้างทึบตัวนี้สูง 40 เซนแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยแบบแข็งแรงเลย รับรองได้ว่าคันนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอนสำหรับตัวกระบะ ในส่วนของช่วงล่าง ของรถคันนี้ก็จะเป็นเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ เป็นแหนบนะครับแหนบเดิมล้อเดิมยางเดิม ก็สเปคตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้ประมาณ2ตันถึง2ตันครึ่ง ก็ถือว่าเหมาะกับการใช้งานสำหรับโรงบรรทุกน้ำแข็งแล้วนะครับ ใช้งานได้แบบสะดวกสะดวกเลย เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของราคาต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับกระบะเลสแบบนี้ก็ราคาก็จะสูงกว่ากระบะที่ วัสดุทำด้วยเหล็กนะครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยการเชื่อมหรือว่าราคาของตัวเหล็กเนี่ยก็จะถูกกว่าตัวที่เป็นเลสอยู่แล้ว แต่ว่า ใช้งานได้แบบ ยาวๆเลยตัวกระบะนี่ไม่เป็นสนิมแน่นอนโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกับผมดูได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของโปรโมชั่นราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าตัวกระบะเหล็กนิดนึง ก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับสนใจจะผ่อนยังไงหรือว่าจะซื้อสด ค่างวดนี่ก็สามารถผ่อนได้ยาวสุดถึง72งวดเลย หรือว่าถ้าลูกค้าดาวขึ้นมาอีกนิดนึงก็สามารถผ่อนได้ยาวสุดถึง84งวดเลย การทำสินเชื่อการทำไฟแนนซ์นะครับลูกค้าก็เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านเลยนะครับ ทางเราก็มีทีมของไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาท่านถึงที่เลย รถเสร็จจดทะเบียนเสร็จก็ส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับลูกค้ารอรับที่บ้านได้เลย หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมมาพูดคุยมาดูตัวรถกันที่โชว์รูมก็ได้นะครับก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันดูก่อน นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของตัวกระบะ ของการใช้วัสดุเป็นเลสนะครับลูกค้าที่ต้องการ ไม่อยากให้เป็นสนิมนะฮะแต่ก็แลกมาเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยลองโทรมาพูดคุยครับ เอาไปบรรทุกของเค็มเอาไปบรรทุกน้ำแข็งนะครับก็ตัวนี้ก็เหมาะเลย โอเคเดี๋ยวสำหรับ ลูกค้าที่สนใจแบบนี้ก็โทรมาพูดคุยกับผมดูได้เลย สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้สั้นๆนะครับ NLR130 ติดตั้งตัวกระบะเลสนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม